ครับวันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นเกม GTA 5 กันนะครับ ซึ่งเป็นเกมนานแล้วตัวนี้ครับผม ลองดูนี่ครับจะเป็นรถSUV ครับตัวนี้ครับเป็นรถหุ้มเกราะนะครับลองวิ่งกันดูครับผม ว่าจะทนขนาดไหนครับผม โอเค นี่ รถหุ้มเกราะครับเปิดไฟสูงเลยเรา ดูความทนทานนะครับผม ความทนทานสุดยอดจริงๆ นี่เป็นครับผมเจอ รถบรรทุกเหรอไหวเปล่า นี่ เหยียบรถบรรทุกนะครับรถเรา ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราจะลองครับวิ่งสวนเลนดูครับ ครับผม ไงบ้างกันนะครับผมโอ้โห ชนเลย ชนเลย เอาละกลับเลนแล้วครับผม เร็วจริงๆ ขวารถบรรทุกครับผมนี่ขวารถบรรทุกเลย ไล่ยิงครับผม ไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิง โอ้โห รถเรามันถึกครับผมไม่เป็นไรครับรถหุ้มเกราะ ชุบโครเมียม สีชุบโครเมียมนะครับ เราต้องหลบครับหลบให้เขาครับผมหลบ ดูรถเราไม่เป็นไรเลยครับผมชนไม่กี่ครั้งไม่เป็นไรครับผม ถึกจริงๆ ชนก่อนจนกว่ารถจะพังครับลองดูที่มันจะพังไหม ฮะ ไม่พังสักที ทนจริง จะพัง มาทำไม ไม่พังเลย เดี๋ยวต้องเอาไปสนามนั่นดีกว่า ไปค่ายทหารดีกว่าสงสัยรถทนอย่างนี้ต้องเข้าค่ายทหารนะครับ เดี๋ยวค่ายทหารเราอยู่นี่ ต้องเอาไปค่ายทหารเลยครับแบบนี้ เข้าค่ายทหารเลย ไปปะทะกับรถถังเลยเรา ลองดูซิจะทนหรือเปล่า เข้าค่ายทหารเลยครับ อ๋อยังไม่พังอีกโอ้ทนจริงๆ ไม่พังสักทีเลยไม่พังสักทีเลยดูไฟยังไม่ดับเลยไฟสูงยังติดปกตินะครับ โอ้โหไม่พังสักที ชนเท่าไหร่ก็ไม่พัง ชนเท่าไหร่ก็ไม่พังนะครับผมโอ้โหทนจริงๆไปทางตัดก้อนไปทางนี้ ไม่เข้าทางนี้ก็ได้ดีกว่า เลี้ยวซ้ายเข้าเลย ไปอ้อมทำเพื่อ ไปอ้อมทำเพื่ออะไร ไปเลยครับ เรียบร้อยอ้อมรับป้ายทหาร ยิบโชว์หน่อยยิบโชว์ทหารหน่อยครับ ยิบโชว์ทหารหน่อยโอเคไปเลยยิบโชว์ทหารหน่อยครับผมเรา เสียงอะไรเสียงคอปเตอร์ เสียงคอปเตอร์ จัดการ ไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไร ระเบิดแล้วนะครับผม นี่อะไร โอ้โหไม่เป็นไรรถนี้ทนจริงๆขนาดชนเครื่องบินอ้อระเบิดครับ ไม่มีใครทำอะไรก็ได้นะครับผม โอ้โห อ้าวไฟไหม้แล้ว โอ้ในที่สุดนะครับรถ SUV ก็ระเบิดสักทีครับผม ฮัลโหล สบายดีไหม ฮัลโหลโอ้โห อันนี้เป็นคนเหล็กนะครับคนเหล็กครับโหทนจริงๆครับคนเหล็ก โอ้โหคนเหล็ก พวงมาลัยหันซ้ายหันขวาได้ครับผมแต่ว่าขับไปไม่ได้แล้วครับ คนเหล็กครับผมทนจริงๆครับโอเคครับตอนนี้ก็รถ หุ้มเกราะได้ระเบิดเรียบร้อยนะครับโดยการชนเครื่องบินครับผม ก็ พังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเครื่องบินครับโอเค ก็ จบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ